ครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตสินค้าเหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้เราทำคลิปทีเพราะว่าสินค้าเข้ามาใหม่ เข้ามาทุกวันนะครับผมก็จะทยอยทำทุกวันนะครับผม ร้านเรายังรับซื้อเครื่องเสียงกลางแจ้งเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าพี่ๆจะนำสินค้าท่านมาตีประเมินราคาที่หน้าร้าน หรือว่าจะส่ง มาตีประเมิน หรือว่าจะส่งรูปมาตีประเมินราคาทางไลน์ก็แล้วแต่พี่สะดวกนะครับผม สามารถแอดไลน์ดีตามเบอร์โทรที่กำลังขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมสินค้ากันเลยนะครับผมเอาคลิปสั้นๆ ไม่ต้องยืดยาวนะครับผม สินค้าตัวแรกเป็นพาเตตู้ลำโพงนะครับผมเป็นตู้ลำโพงไฟเบอร์ ยี่ห้อยูโรเทค นะครับผม ขนาด 15 นิ้วนะครับผม แหลมอาจจะมีโมมามั่งนะครับผมแต่ยังใช้งานได้ปกติยังซิบๆเหมือนเดิม นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าเสียงดี เบสนี่ออกตุ้มๆเลยนะครับตัวนี้ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนี่ครับ Eurotech Model RT15 นะครับผมเสียบขาตั้งได้นะครับผมด้านล่างนะครับผม เสียบขาตั้งได้ โดยรวมด้านข้างก็ ถือว่าใช้ได้นะครับผม คู่นี้นะครับผมใช้งานได้ปกติเอาราคาเข้าพรรษาแล้วกัน เหมือนเดิม ราคาเข้าพรรษา แค่คู่ละ 2,500 บาท ใครไวใครได้จัดเลยครับ ถัดมานะครับผม มาชมเป็นตู้ลำโพงเหมือนกัน จากคลิปที่แล้วมีทาง FC นะครับผมขอให้ผมจัดคลิปตู้ลำโพงบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้คลิปนี้เลยนะครับผม ถัดมาเป็นตู้ลำโพง PS12 นะครับผม PS12 จากร้าน เมืองไทยเอาเลทขอน ร้อยเอ็ดนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเนี่ย เมืองไทยเอาเลทนะครับผม นี่แหละครับผม หรืออีกชื่อหนึ่งก็ชื่อฮิปโปอดิโอนะครับผมด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะ เป็นเพจของลีดนะครับผม ไม้อาแท้นะครับผม ทางล่างก็จะมีเบ้าเสียบตู้นะครับผม นี่ด้านล่างนะครับผมเบ้าเสียบตู้ สภาพก็ขายตามสภาพ ก็จะมีร่องรอยสีลอกบ้างนะครับผมมีไม้ อ้าขึ้นมามั่งนะครับผมแต่ว่าก็จะผมบีบดูก็ยังแน่นอยู่นะครับผมไปโป๊สีทำสีใหม่ได้นะครับผมนี่แหละ เป็นแม่แท้นะครับผมสีร่อนมั่งแล้วก็ไปโป๊สีเอานะครับผมตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับผม ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นตู้ PS12 นะครับผม PS12 ตัวนี้ พร้อมใช้พร้อมดังนะครับผมแหลมเป็นหัวจรวดของ P Audio นะครับผมเนี่ยของ P Audio ข้างในนะครับผมเนี่ย ของ P Audio ดอกก็จะเป็นดอกนาโนวานะครับผม12 นิ้ว พร้อมใช้นะครับผมเอาราคาเข้าพรรษาเหมือนเดิมนะครับผมเอาราคาเข้าพรรษาเหมือนเดิม ปกติก็น่นแหละขายกันอยู่คู่ละ 4,000 5,000 ไม่ขายนะครับผม คู่นี้ผมขายแค่คู่ละ 2,900 พร้อมดังนะครับผม 2,900 บาท พร้อมดังไม้อัดแท้ตู้จากร้านเมืองไทยเอาเลตตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ ใครเร็วใครได้เหมือนเดิมนะครับผม ตู้เบส15 นิ้วก็ยังอยู่นะครับผมเพราะว่าดุดจองมานะครับผมตู้นี้เป็นตู้ไม้อัดแท้ sub เบส15 นิ้วพร้อมดอกนะครับผมนี่แหละดอก นี่ครับไม้อัดแท้เป็นตะแกรงเหล็กนะครับผมตัวนี้เป็นตะแกรงเหล็ก ไม้อัดแท้ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับผม สภาพก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ เพจเป็นเพจของ K Power ตัวนี้พร้อมดัง เราก็ยังขายราคาเดิมกันอยู่นะครับผมเอาลดอีกแล้วกันนะครับผม ผมลดไปที่ใบละ900 บาทคลิปนี้มาลดเหลือใบละ900 บาท นี่ครับสำหรับตู้เบส15 นิ้วพร้อมใช้นะครับผม นะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็นตู้เบส BV นะครับผม BV 18 นิ้วจากค่าย MP นะครับผม MP Power Audio System นะครับผมของดีของเมืองขอนแก่นนะครับผม ตัวนี้เป็นตู้งานท็อปนะครับผมตัวนี้งานท็อปก็คือนี่แหละ มือจับเหล็กนะครับผมเป็นสแกนสกินโลโก้ แล้วก็ตะแกรงปั๊มนะครับผมป้ายเพจใหญ่ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ ด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับผมนี่แหละ ด้านหลังนะครับผมไม่ใช่เทอร์โบนะครับผมไม่ใช่ BV แต่เป็นเทอร์โบขออภัยนะครับผมเป็นเทอร์โบนะครับผมผมพูดผิดโทษทีนะครับผม ตัวนี้เป็นเทอร์โบ18 นิ้วงานท็อปจากค่าย MP นะครับผมอันนี้อาจจะมีขี้ฝุ่นนิดหนึ่งนะครับผมไม่เป็นไรปัดออกได้นะครับผม ตัวนี้งานท็อปนะครับผมเราขายกันที่ราคาตู้เปล่าใบละ 2,500 บาทนะครับผม 2,500 บาท พี่ท่านไหนชอบก็มาเอาเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็น เอาตัวนี้แล้วกันนะครับผม เป็น iPad อันนี้เป็นสินค้าฝากขาย ลูกค้าฝากขายนะครับผมตัวนี้เป็นไม่ใช่ iPad เป็นแท็บเล็ตนะครับผมเป็นแท็บเล็ตของลูกค้านะครับผมพอดีลูกค้าฝากขายจะซื้อมาจะไม่ได้ใช้นะครับผมพอดีซื้อมาชนกันระหว่างผัวกับเมียคนหนึ่งซื้อมาแล้วอีกคนหนึ่งซื้อมาชนกันพอดีก็เลย ใช้แค่เครื่องเดียวตกลงก็จะขายนะครับผม มาดูข้างในกันครับผมยี่ห้อตามนี้นะครับยี่ห้อนะครับผมสเปคก็นี่ครับเนี่ยสเปค แรม4กิกนะครับผมรอม64แรม4กิกนะครับผมนะ ตัวนี้มีปากกาให้ด้วยนะครับผมปากกา เขียนนะครับผมปากกาโน้ตนะครับผมแล้วก็มีอะแดปเตอร์ให้นะครับผมหรือว่าหัวชาร์จนะครับ ตัวเครื่องมาดูกันเลยนะครับผมนี่แหละ สภาพนะครับผม อันนี้เป็นรายการสินค้าฝากขายจากลูกค้ามาฝากขายนะครับผม นี่แหละ สภาพประมาณ 90% นะครับผม นี่แหละกล้อง 3 ตัว 4 5 5 ตัวนะครับผม สเปคก็ตามที่ผมให้ดูเมื่อกี้ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับผมเนี่ยใส่ซิมได้นะครับผม ชาร์จแบบType C นะครับผมนี่แหละใช้งานได้ปกตินะครับผมเนี่ยผมเปิดจอให้ดูนะครับผมเปิดจอให้ดู เอาไปไว้ดูไวฟง Wi-Fi ไว้ดู YouTube นะครับผมเล่น Facebook เล่นไลน์ได้หมดทุกอย่าง เล่นกงเล่นเกม หรือใครจะเอาไปคุมกับมิกดิจิตอลก็ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมลูกค้าซื้อมา ตอนนั้นลูกค้าซื้อมานะครับ ซื้อมาตอนนั้นก็ราคา 6,900 นะครับผม แต่ลูกค้าฝากขายเป็นมือสองแล้วกัน รู้อยู่ว่ามันขาดทุนแต่เขาก็อยากขายนะครับผมไม่เป็นไร เอาตามที่เขาฝากมาแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าฝากขายแค่ 2,500 บาทนะครับผม 2,500 บาท พี่ท่านไหนชอบก็เอาไปให้ลูกให้หลานหรือว่าเอาไปเล่นเองก็ได้นะครับผมไปดู YouTube ร้านเฮงนะครับผม <laughs> นะครับ <laughs> โอเคนะครับผม สินค้าเราก็มีประมาณแค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใหม่ในวันพรุ่งนี้ ก็ฝากติดตามทุกวันก็แล้วกันนะครับผมว่ามีสินค้าตัวไหนเข้ามา ขอบคุณครับ